สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้เราก็ได้มาให้บริการกับทางโชควาสนาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาย้าย เจ้าหนุ่มหนุ่มน้อยนะครับ ผมเพื่อที่จะไปร้อยที่ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับ แดงๆครับ ตอนนี้อ้วนๆครับ สายเนื้อครับ ผมจะจะไปเป็นพ่อพันธุ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผม นี่แหละครับ เราก็เอาน้องขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่ จะพาน้องไปอยู่คอกใหม่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะครับ ผม อ๋อนี่แหละครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ที่ก็ปีร้อยเอ็ดนะครับก้ามปูฟาร์มนะครับ เป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อด้วยนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอโพชัยนะครับ ผมจังหวัดร้อยเอ็ด นี่แหละครับเราผ่านจากบ่อฆ่าเชื้อเรียบร้อยเราก็จอดตั้งลำรอนะครับ เพื่อที่จะเอาน้อง ลงไปอยู่คอกใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็เอาน้องมาลง จากรถแล้วนะครับ เพื่อจะเข้าไปอยู่คอกใหม่นะครับ ผมนี่นะครับตูดเนื้อเนื้อออกมาเลยนะครับ ผมตอนนี้เราก็พี่เขาก็ได้จูงน้องเข้าไปที่คอกใหม่แล้วนะครับคอกของน้องครับ บ้านหลังใหม่นะครับ ผม นี่นะครับ ตอนนี้น้องก็เข้าไปอยู่ที่คอก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนี่แหละครับ ผมก็ถือว่าวันนี้ภารกิจก็พาน้องกลับไปอยู่ไปส่งน้องที่บ้านหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมขอบคุณที่ใช้บริการครับผม